มาวันนี้ผมจะมา เล่นโชว์ทุกคนให้ดูนะฮะ มา ว่าเขาแบบไหนทักษะเล่นนะ ผมมาสอนทักษะเล่น เอ้า ผมแท็กแล้ว <laughs> มา มาต่อ มาต่อ ช่างมันนะ ไป มา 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 ผม นะ หรือว่าคนเขาจะเซ็นนะ มา เฮ้ย โดนแน่ เฮ้ย แหลกอะ โอ้โห โอ้ มันแหลกอะ เห็น มันแหลกเว้ย เป็นที่เน็ต มัน แบบ โอ้ หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมจะแท็กฉากตอนที่ผมได้อัลติเลยนะ ผมได้อัลติ ผมจะแท็กตอนที่ผมได้อัลติ ติดเยอะ ผมได้อัลติแล้ว